ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะความฝันของแม่ค่ำนะคะ หรือ ญาติเพิ่นที่เป็นคนบ่ค่อยเต็มร้อยคนพิเศษนะคะ คนพิเศษญาติเพิ่นงวดที่ผ่านมานี่ให้67นะคะ งวดนี้ก็มาบอกแม่ค่ำอีกแล้วนะคะ เป็นเลขหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ค่ำนะคะ ในงวดวันที่1กันยายน2566นะคะ
ดีจ้า
แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
แม่โทรว่านหนูบ่ได้โทรกลับหนูยากหนูว่าสิโทรเด็กหนูเกรงใจหนูเลยบ่โทรเลย
จ้า เลียดหมดก็เลยชาร์จเมื่อนั้นกัน ร้านลบขอความอีหยังละว่าข้อมูลเต็มก็เลยลบเรียกว่าไปหมดตัวก็เลยได้เฮ็ดอันนี้ไหม
อืม
จ้ะ เลยได้เฮ็ด
มื้อนั้นลุงเฮงไปบ่เห็นผู้ใดอยู่บ้านจักคนแม่ไปนาบ่ค่ะ
มัน เอิ้นไปจะเหิงแล้วมาจะเหิง
เราไปมื้อใดเนาะมื้อน้องอันบ่ทันเมียเด้ บ่แม่นอาทิตย์นี้เด้อาทิตย์พู้นน่ะ
เออที่ว่าแกละมันนั่นบ่
บ่ ของงวดนี้
โอ้ เราบ่โทรก่อนเนาะแต่บ่ฮู้จักว่า นี่
ประมาณวันที่10ประมาณวันที่19นี่ล่ะเราไป
อ๋อ
19หรือ20นี่ล่ะเราไป
จ้ะ
แม่ฝันแล้วบ่คะงวดนี้ฝันอยู่บ่
โอ้ยแม่อันพ่อเลขออกไปสามมื้อ อันก็เลยแม่ก็เลยมาฝัน แต่ว่าอัน อ้าวว่าเลขบ่เข้านนทิยาบ่มาบ่ก็เลยวางสิดอก
มื้อวันเสาร์ว่างหันพวกหนูว่าจะไปโทรแล้วมันก็ บ่มีคนรับแหมโทรจั่งใดก็บ่มีคนรับพวกหนูเลยบ่อยากไป
อ๋อจ้ะ
ลุงเฮงให้หนูโทรตั้งหลายสายบ่มีคนรับเราเลยว่าโอ๊ยเฮา ก็เลยไปหม้องใหม่
อ๋อ
เลขมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ
จ้ะ
เอาแม่ฝันจั่งใดเว้า FC ฟังนำแหน่ค่ะ
จ้ะ แม่ฝัน พอจะเลขออกแล้วเนาะสามคืนกันเลยมาฝัน ฝันว่าไทยพี่น้องนี่ล่ะเฮียนลอกกันนี่ล่ะ ก็เจ้าปลูกผักหอมไปจะขายปลูกหลายหลาย ป่านนี้ก็เลยว่าอันนาค่ำว่าซั่น บอกเด็กน้อยเอาผักหอมไปขายให้ข่อยแน่ว่าซั่น ป่านนี้เพิ่นก็รู้ผักหอมซุ่มหนึ่งล่างซุ่มหนึ่งบ่ล่าง ป่านนี้เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดเอื้อนเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยนั่นมาไปขายผักหอมให้แน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผักหอมร่วม บัดนี้เทิงผักซี่อันลาวเทิงผักซี่หอม ก็มาใส่กันนี่ล่ะก็เลยร่วมใส่กัน บัดนี้เอากับนี่ไปนำแน่ว่าซั่นมัดนี่ไปนำแน่ไปนำกันแน่ว่าซั่น บัดนี้ ผักก็บ่ล้างมีแต่ดินทรายเด็กน้อยได้เอาไปขายให้ บัดนี้ไปขายซุ่มล่างนี่ก็ได้ขายหมด แต่ว่าซุ่มมาล่างนี่ก็เลยได้ขึ้นมาขายบ่หมดก็เลยเอาให้เจ้าของเพิ่นขึ้นมา บัดนี้อัน เด็กน้อยเขาว่าอันมาเอาผักหอมมาซื้อผักหอมว่าซั่นมันละ20 บาทว่าซั่นเด็กน้อยว่า
อืม
มาเอามาเอาว่าซั่นบัดนี้ กำนั่นที่ขายบ่หมดนั่นก็เลยเอามาให้ขึ้นให้เจ้าของเก่าเพิ่นโอ้ยผักบ่ล้างก็บ่ได้ขายแล้วเนาะมันสิหลายกว่าหมู่ว่าซั่นเนาะเขาเจ้าเลยบ่เอาเลยว่าขาย อันมันละ20 บาท เด็กน้อยเอาไปขายให้ แต่ว่าอัน ก็ฝันเท่านี้ล่ะนนทิยา
แล้วแม่ตีว่าจังไดค่ะ
ก็สิว่า20บ่
<laughs> 20
จ้ะ
ถ้าเลขสามตัวนี่ตีจังใด
เอา ก็เด็กน้อยไปขายสิบ่120ไปจั่งซั้น
หนูว่าสิว่าอยู่
<laughs> เพราะว่าเพิ่นบอกอันเพิ่นบอกให้แม่ว่าบอกเด็กน้อยมาไปขายให้แหน่เด็กน้อยเลยไปขายอัน ผักหอมให้แต่ว่าบ่ขายในหมู่บ้านนี่เด้ไปขายบ้านใกล้ๆกันนี่ล่ะ
อืมเด็กน้อยไปขายให้ขายกำละ20มันก็สิเป็น120แม่นบ่
จ้ะลูกแม่ก็ว่าตี120ล่ะเพราะว่าเด็กน้อยไปขายให้
อืมฝันน้อยๆส่ำนี้แล้วพ่อนายฝันอิหยังบ่ค่ะ
บ่เพิ่นบ่ฝัน
กับแก้บ่ฮ้องแม่นบ่
บ่ฮ้อง เงียบกริบเลยบ่ฮ้องไปทางไหนผู้บ่เห็น
มัน มันฮ้อง77เนาะเลขออก7667 <laughs> มันล่ะบ่ว่า76นะมันว่า77
จ้ะ ว่าโอ้ยจะแม่น มาหาตัวหลอดเสียเงินแต่นอว่าซั่นดอกแม่ก็บ่ซื้อจักบาทดอก อัน ใช่พี่น้อง เพิ่นก็โทรมาหาแม่จักว่าจักเทื่อ อันป้าโอ้ยว่าสิบอกเลขอันยายคำว่าซั่น ฝันได้อัน ฝันได้67ว่าซั่นโอ้ยแต่นี่ก็บ่มีเงินซื้อจักบาทว่าซั่นดอก บ่ต้องซื้อดอกว่าซั่น
เอา
ฮวดวังหารเพิ่นก็ว่าอันฝันได้อัน8558เด้อว่าซั่นมันก็เลยมาออกอันเลขลาว
ผู้ใดอันให้พี่น้องแม่ผีบอกบ่ค่ะ
บ่ ใช่พี่น้องบ้านใกล้กันนี่ล่ะ
อืม นึกว่าแม่ผีบอกฝันได้67
อันบัดนี้เพิ่นเลยบอกว่าอัน24เด้องวดนี้ว่าซั่น
อ๋องวดว่าหันได้67
จ้ะ
งวดนี้ได้24บ่ค่ะ
จ้ะเพิ่นว่า24ว่าซั่น
อ๋อเลขญาติ
ของเลขไทยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเว้าบ่ถ่องดอกนนทิยา แต่ว่าคนอยากอันหูหนวก แต่ว่าบัดคุยโทรศัพท์รู้เรื่องทุกอย่าง
เอา
ลาวเก่งทุกอย่างนี่ ได้หนังสือพร้อมของคนผู้นี้ว่าซั่น แต่ว่าลาวบ่ผสมประกอบจักหน่อย
เพิ่นเป็นคนพิเศษ <laughs> แต่จะเว้าตรงๆ คนบ่เต็มร้อย คือคนพิเศษ งวดที่ผ่านมานี่ได้ 67 งวดนี้ได้ 24 แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ว่าได้ 24 24 ได้ เนี่ยว่าอัน
อ๋อ คนพิเศษ คนบ่ค่อยเต็มร้อย
จ้ะ เราเป็นคนได้หนังสือเนี่ยก็บ่อัน หลานน้อยว่าอันตื่นติ
บ่ <laughs> คันตื่นมาเนี่ยก็ญาติโทรศัพท์
เออ
บ่เข้าไปบ้าน
เป็นหวัด
เออ
สรุปว่า
เป็นหวัดเด้อแม่เด้อ
สรุปว่าแม่ค่ำฝันนี่ ถ้าเลขสามตัวแม่ค่ำตีเป็น 130
จ้ะ
เออ 120 หนูเว้าผิดค่ะ 120 แล้วก็เลขสองตัวเป็น 20
จ้ะ
สำหรับญาติที่คนพิเศษนี่เพิ่นบ่ค่อยเต็มร้อย เพิ่นบอก 67 งวดที่ผ่านมา งวดนี้เพิ่นบอก 24 มันเป็นเลขความฝันเพิ่นแม่นบ่คะแม่
จ้ะ เลขความฝัน
เลขเพิ่นนี่จะหางเดียวทุกงวดแม่นบ่คะ
จ้ะ เพิ่นอัน ลางเทื่อก็ฝัน ลางเทื่อก็บ่ฝันหั้นน่ะ
แต่ว่าก็เข้าประจำอยู่แม่นบ่คะ
จ้ะ เข้านั่นอยู่ เข้าเทื่อนั่นล่ะ
อ้าว ขอบคุณแม่หลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ งวดนี้ขอให้เอฟซีโชคดีกับแนวทางของแม่คำนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซี นนทิยาก็สิสรุปคลิปแม่คำนะคะ แม่คำกับญาติเพิ่นหรือเพื่อนบ้านเพิ่น ญาติเพิ่นที่เป็นคนพิเศษบ่ค่อยเต็มร้อยนะคะ เลขเพิ่นมีหางเดียวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับแม่คำฝันน่ะ เลขสามตัวเพิ่นก็ตีเป็น 120 นะคะ เลขญาติเพิ่นก็คือ 24 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีโชคดีกับแนวทางของแม่คำนะคะ